โอ้โห โอ้โห ตกลงได้มาเยอะเลยอะ เวลาเราเดินทางด้วยจักรยานไปในที่ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ ไฟฟ้าที่เรานำติดตัวไปด้วยเนี่ยนะครับ มันมีหลายอย่างด้วยกัน เอาเฉพาะผมนะครับ ผมจะมีอุปกรณ์ที่ผมขาดไม่ได้ก็คือโทรศัพท์มือถือ นะครับ อันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะต้องมีติดตัว หลอดไฟ อันนี้ผมเอาไว้ให้แสงสว่างตอนที่ผม เอ่อ นอนเต็นท์ พัดลม อันนี้พัดลมขนาดเล็กนะครับ เอาไว้ใช้ตอนเวลาที่เรากางเต็นท์แล้วช่วงไหนถ้ามันอากาศมันร้อนหรืออากาศลมไม่พัด ผมจะใช้พัดลมตัวนี้ เป่าภายในเต็นท์ power bank นะครับ มันมีหลายขนาดด้วยกัน แต่อย่างผมเวลาเอาไปผมจะมี power bank อย่างน้อย สองถึงสาม ตัว ผมจะมีตัวนี้ที่เป็น สี่พัน มิลลิแอมป์ แล้วก็ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ สองตัวนะครับ power bank สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรานอนเต็นท์นะครับ เราสามารถจะเปิดไฟที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้ ได้ทั้งคืนนะครับ แล้วก็ถ้าพัดลมเนี่ย สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ย ก็เพียงพอสำหรับการเปิดพัดลมค้างไว้ทั้งคืนเลยนะครับ ผมเคยลองเปิดไปแล้ว เวลาที่เราเดินทางหลายๆวันเนี่ย ทั้งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นไฟแสงสว่างพัดลมหรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันก็จะกินจาก power bank ไปจนหมด ถ้าเราไม่ได้นอนพักตามโรงแรมหรือที่ที่มีที่เราสามารถชาร์จไฟได้เราจะไม่มีไฟใช้ใช่ไหมครับ หลังจากประสบการณ์ในการเดินทางหลายๆครั้งที่ผ่านมา ผมแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้ แผงที่เราเรียกกันว่าแผง โซล่าเซลล์ อันนี้จะเรียกว่าโซล่าเซลล์เคลื่อนที่หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับ ที่เอามาช่วยชาร์จ แต่เวลาผมชาร์จอ่ะ ผมจะชาร์จผ่าน power bank นะครับ เพราะผมไม่ได้ชาร์จผ่านโทรศัพท์มือถือตรงๆ เพราะว่าผมก็กลัวเรื่อง ปริมาณกระแสไฟที่จะเข้าไปในโทรศัพท์มือถือไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวเครื่องมือถือมันจะพังซะก่อน แต่ผมชาร์จ ผมจะชาร์จผ่าน power bank นะครับ ก็คือเสียบ power bank ไว้กับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ไอแผงพวกนี้เนี่ยนะครับ ด้านหลัง คือตัวตัวมันเองอ่ะจะรับแสงแดดจากด้านบนนะครับ แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าโดยมีวงจรแปลงอยู่ด้านหลัง แล้วเวลา แปลงออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมี เป็นสายเป็น ยู เอส บี แบบนี้นะครับ เป็นสาย ยู เอส บี แบบนี้เราก็จะเอา สายที่เป็น เอ่อ ยู เอส บี ไม่ว่าจะเป็น Type C เป็น ยู เอส บี Mini ยู เอส บี หรือ Micro ยู เอส บี เนี่ยมาใช้ คือต้องเล่าก่อนว่าผมเองเนี่ยลองใช้มาหลายแบบแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เคยใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่กับเนี่ยอย่างเช่นในหลอดไฟเนี่ย มันจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านหลังเล็กๆนะครับ ใหญ่กว่าสักประมาณ เขาเรียกอะไรสแตมสองดวงอะติดกัน เพื่อจะเอามาชาร์จแล้วก็ให้แสงสว่างในยามค่ำคืน นะครับแต่อันเนี้ย บอกเลยว่าไม่ work ไม่พอ เพราะว่าไฟฟ้าที่ได้จากไอ้แผงโซลาร์เซลล์แค่นี้ มันไม่ไม่พอไม่ค่อยได้ผล อีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยใช้นะครับแล้วขอบอกจากประสบการณ์บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า มันจะมี power bank ประเภทหนึ่งที่ เป็น power bank แล้วมีแผงโซล่าเซลล์อยู่นะครับเล็กๆอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ผมเคยซื้อมาใช้แล้วตอนนี้นี่ไม่มีตัวอย่างให้ให้เพื่อนๆดูแล้วว่าผมได้แยกร่างมันไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันไม่ work นะครับเพราะว่ามันชาร์จไฟไม่ได้จริง นะครับอันนั้นคืออดีตนะครับแต่เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ไปซื้อแผงนี้มาจากร้านค้าร้านหนึ่งในประเทศไทย นะครับในราคา หนึ่งพัน บาทแผงนี้นะพันหนึ่งนะตอนนั้นน่ะวันไหนแดดแรงก็ชาร์จได้บ้างปริมาณไฟที่ได้จากแผงเนี้ย มันก็ได้ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่ามันก็พอได้นะต้องบอกก่อนว่าพอได้ นะครับฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาทดลองว่ามันได้ตัวเลขเท่าไหร่กันแน่ นะครับและพร้อมกันนี้นะครับอันนี้ผมใช้มานานแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันได้ไฟน้อยใช่ไหมครับผมก็เลยไปสั่งอันใหม่มา อันนี้จากเมืองจีน อันเดิมเนี่ยมันเป็นสองพับใช่ไหมครับ อันนี้เป็นสามพับ คือวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทดลองว่า ไอ้แผงโซลาร์เซลล์แบบนี้มันได้พลังงานแค่ไหนกันเชียว แล้วมันมันเหมาะไหมหรือว่ามันมันคุ้มไหมที่เราจะลงทุน แต่ก่อนที่ จะไปทดลอง แผงโซลาร์เซลล์แบบ นี้นะครับเดี๋ยวเราวัดขนาดกันก่อนเผื่อ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะซื้อไปติดหรือซื้อไปลองใช้จะได้รู้ว่าขนาดมันแค่ไหนแล้วจะได้ลองไปวัดเทียบกับจักรยานดูว่าจะติดไว้ตรงไหนได้แต่โดยปกติผมจะติดไว้ตรงท้าย นะครับแต่ตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวจะไปหาวิธีดีไซน์ใหม่ในการที่จะติดมันนะครับ ไอ้ความหนาเนี่ยมันพูดถึงอะเนี่ยหนาน่าจะประมาณสักประมาณแค่สองมิลเท่านั้นนะครับ มันกว้างยี่สิบเจ็ดเซนนะครับ อ่ะดึงตึงยาวหัวจดท้ายนะครับเอาแบบตึงๆนะครับหัวจดท้ายเนี่ยแบบสามแผ่นเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเซน นะครับเพราะมันมันไม่ได้มีส่วนของแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวมันมีส่วนของไออุปกรณ์ตัว ชาร์จเนี่ย ยู เอส บี มันอยู่ในนี้มันก็เลยยาวแต่ถ้าเป็นเฉพาะแผง โซล่าเซลล์เองนะครับห้าสิบเจ็ดเซนถ้าเป็นเฉพาะตัวแผงโซล่าเซลล์ความยาวของแผงโซล่าเซลล์ตรงนี้ห้าสิบเจ็ดเพราะว่าเราสามารถที่จะ ถ้าเราถ้าเรามองมันยาวไปเราก็สามารถพับ ไอ้ตรงส่วนนี้ลงมาได้ เราก็ใช้แค่ตรงนี้ชาร์จแล้วอันนี้ไว้ข้างหลังเอาอ่ะส่วนแผงเก่าที่ผมมี ไอ้ตัวสองแผงเนี่ยนะครับไอ้ตัวอุปกรณ์ชาร์จข้างหลังมันจะอยู่ข้างหลังนี่แล้ว นะครับมันก็จะสั้นมันก็จะเล็กสี่สิบสี่เซน นะครับยาวสี่สิบสี่นะครับ กว้างยี่สิบแปดเซนครับ อ่ะโอเคได้ความกว้างความยาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันจริงๆแล้วทีนะครับไปเดี๋ยวไปหาที่โล่งๆลองกัน โอ้โห ตกลงได้มาเยอะเลยอะ ถ้างั้นเดี๋ยว ไปดูกันที่ บ้านแล้วกันครับ อ่ะโอเคกลับมาแล้วนะครับการทดสอบของผมวันนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในการทดสอบเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งแบบสองพับอันนี้แล้วก็สามพับอีกอันหนึ่ง นะครับในการชาร์จโทรศัพท์มือถือเพื่อดูเปอร์เซ็นต์นะครับว่าในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ทั้งสองแผงเนี่ยทำได้กี่เปอร์เซ็นต์อ้าวผลสรุปออกมาคือแผงโซล่าเซลล์แบบแบบสอง สองพับสองท่อนแบบนี้เนี่ยเอาไปตากเอากลางแดดนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือ เอ่อเครื่องนี้ไปชาร์จนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือนะครับจาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นถ้าเทียบตามที่แบบนี้นะครับ เราจะชาร์จโทรศัพท์ ให้เต็มเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลาห้าชั่วโมงนะครับสำหรับแผ่นที่เป็นโซลาร์เซลล์ที่เป็นแผ่นนะครับสองพับแบบนี้ นะครับส่วนโซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่งที่ผมซื้อมาใหม่อันที่เป็นสามพับแบบนี้นะครับในเวลาหนึ่งชั่วโมงสามารถทำให้แบตเตอรี่จาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเราอยากจะชาร์จโทรศัพท์มือถือให้เต็มครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้เวลาเพียงสามชั่วโมงกว่าเท่านั้น สองพับแบบนี้นะครับได้ ห้าชั่วโมงกว่า อันนี้สามชั่วโมงกว่าเร็วกว่าเห็นเห็นครับแสดงว่าผมไม่ผิดไม่ผิดหวังนะครับที่ผมซื้อแบบใหม่มา อ้าวก็โดยสรุปแล้วนะครับแผงอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสามารถซื้อมาได้ ได้ผลนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริง นะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นะครับเพราะว่าทางแบตเตอรี่โทรศัพท์ใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงกว่าจากการ ตากแดดตรงๆเต็มๆนะครับ โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาคุยให้ฟังสักนิดนึงว่าจากประสบการณ์ผมผมใช้เป็นยังไงบ้างโดยปกติผมไม่ได้เสียบไอ้นี่ไปที่โทรศัพท์โดยตรงนะครับเพราะว่า ปริมาณแสงที่ที่มีต่อวันเนี่ย มันทำให้กระแสไฟ อาจจะออกมาไม่ต่อเนื่องและไม่สม่ำเสมอผมก็จะมาชาร์จ กับ power bank ก่อนผมจะชาร์จ power bank ไปทั้งทางนะครับแล้วก็เย็นก็ค่อยไปถอด power bank ออก นะครับเพราะว่าผมห่วงเรื่อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ผมกลัวโทรศัพท์มันพังเพราะว่าไฟมันไม่นิ่ง แล้วก็เท่าที่ประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะครับ Power bank ตัวใหญ่ชาร์จเต็มยากครับ Power bank ตัวเล็กชาร์จเต็มได้ง่าย แบตเตอรี่ตัวใหญ่ที่ผมเคยใช้ หมื่น ถึง สองหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยชาร์จยังไงก็ไม่เต็มครับ แต่ถ้าเป็นแบต สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ยชาร์จเต็มไม่ยาก และเพื่อนๆที่มีอุปกรณ์มากกว่านี้ก็ชาร์จเต็มได้ไม่ยาก อย่างผมอะ หูฟังตัวนี้ผมเคยรีวิวมาเป็นปีแล้วนะ ยังใช้งานได้ดีนะครับ เสียบแผงโซล่าเซลล์เนี่ยเสียบประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เต็มแล้วครับ ใช้ได้แล้ว แล้วก็แผงอันเนี้ย เวลาเราซื้ออ่ะมันจะมี สิบแปด วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์ ผมว่า มันไม่ชัวร์เท่าไหร่อ่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาซื้อก็นะครับดูรีวิวดีๆ อีกอย่างหนึ่ง ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคนรีวิวหลายๆคนเกี่ยวกับคนที่ซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ไป เขาจะบอกว่าชาร์จได้แม้กระทั่งในที่ร่ม ใช่ครับ เวลาเสียบเข้าไปนะครับ มันขึ้นว่าสัญลักษณ์ว่ากำลังชาร์จอยู่จริงครับ แต่ว่าปริมาณกระแสที่เข้าไปกับ ที่เครื่องใช้อ่ะ เครื่องใช้เยอะกว่า ฉะนั้นเวลาเสียบชาร์จเข้าไปแล้วปั๊บ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่มันเลยลดลงครับ ยังไงอุปกรณ์พวกนี้ต้องออกไปตากแดด ตากแกงแสงแดด อยู่ในห้องอยู่ในโรงแรมหรืออยู่ในร่มไม้ชาร์จได้นะครับ แต่ไม่เข้าครับนะครับ จากประสบการณ์ของผมก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเดินทางด้วยจักรยาน ผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์พวกแผงโซล่าเซลล์พวกนี้ติดรถเอาไว้ นะครับ ก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะในกรณีฉุกเฉินที่เราไม่สามารถที่จะหาที่พักที่มีไฟฟ้า เพื่อจะชาร์จอุปกรณ์ของเราได้เนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ มีติดรถไว้ไม่เสียหายครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็คง มีเรื่องให้เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ซื้อไปติดรถไว้ก็ดีนะครับ ตอนเดินทาง